ดิจิทัลวอลเล็ยังคงเป็นเรือธงนโยบายหลักของทางพรรคเพื่อไทยและที่สําคัญค่ะนายกรัฐมนตรีตอบชัดเดินหน้าไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็หากเดินหน้าไปต่อจริงๆขอเป็นเงินสดในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนติดตามกันเลยค่ะสรุปแล้วดิจิทัลวอลเล็ยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้ oh. เป็นจริงขอ้อเท็จจริงอย่างไรขอชี้แจงหน่อยค่ะขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่า ท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ลบดิจิตอลวอลเล็นะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพากร่วมด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านนักสินก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณนที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะส่วนนโยบายของดิจิตอลวอลเล็เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำดิจิทัลวอลเล็ตนั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียพบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะเป้าหมายคือการกระตุต้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะเชิญค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เริ่มสแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ